สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ประธานชุมชน 20 ชุมชน ร่วมกับชาวบ้านชุมชนร่วมใจ ออกพัฒนาลำห้วยลำเหมืองสาธารณะ แก้ไขปัญหาภัยแล้งและฤดูน้ำหลาก รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเหตุคนร้ายยิง2ตำรวจพกพระ เทศบาลนครแม่สอดประชุมคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเป็นพนักงานเทศบาลสังกัดเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า ร่วมประชุมหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันค่ะ ณ ห้องประชุมโกเมนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันเฉพาะกิจและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าจังหวัดตาก โดยมีนายสุวัฒน์พรหมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในการประชุม มีนายอำเภอทั้ง 9 อำเภอในจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าเข้าร่วมประชุมครั้งนี้สำหรับเทศบาลนครแม่สอด นายเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรี ได้มอบหมายหน้าที่ให้นายกันกันนินรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมให้ข้อมูลและร่วมประชุมในครั้งนี้ จากปัญหาหมอกควันที่มีมากมายในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีสำหรับเดือนมีนาคมในปี 2557 จังหวัดตากมีค่า PM อยู่ที่ 10 ซึ่งอยู่ในระดับปานกลาง อำเภออุ้มผางมีจุดฮอตสปอตมากที่สุดอยู่ที่ 171 จุด รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสุวัฒน์พรหมสุวรรณ ได้แสดงความเป็นห่วงในส่วนของอำเภอที่มีการจุดไฟเผาป่า อยู่ในระดับน้อยในช่วงนี้ เกรงว่าในระยะต่อไปจะเริ่มทำการเผากันมากยิ่งขึ้น จากความเชื่อด้านการเพาะปลูกที่จะทำการเผาเพื่อเตรียมหน้าดินก่อนที่ฝนจะตก ซึ่งเป็นผลมาจากการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดว่าอีก 10 วันต่อจากนี้จะมีฝนตกในพื้นที่ จึงเกรงว่าจะมีการเผาในพื้นที่เพาะปลูกมากยิ่งขึ้น จึงได้เน้นย้ำให้ส่วนที่เกี่ยวข้องทุกๆอำเภอ ที่ยังมีอัตราการเผาในระดับต่ำให้เร่งทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ ในเรื่องของการงดเผาทุกชนิด ทั้งเผาป่า เผาวัชพืช และเผาเตรียมหน้าดินเพื่อเพาะปลูก หากว่ามีผู้กระทำผิดจะต้องถูกลงโทษ โดยมีบทกำหนดโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 15 ปี ปรับไม่เกิน 150,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ก็เรียนพี่น้องชาว อำเภอทางฝั่งตะวันตกนะไม่ว่าจะเป็นท่าสองยาง แม่ละมาด แม่สอดพบพระอุ้มผางนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้งแล้วก็สิ่งที่เราวิตกกังวลกันมากก็คือปริมาณหมอกควันที่เกิดจากการเผานะครับไม่ว่าจะเป็นเผาป่าหรือเผา เกษตรเตรียมด้านการเกษตร เราก็อยากให้พี่น้องทั้งหลายนี้ช่วยนะครับฟังทางราชการหมายถึงตัวแทนทางอำเภอทางป่าไม้ทางเกษตรว่าในการที่ท่านจะจุดไฟเผาเตรียมพืชไร่เตรียมอะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะมีการวางแผนในการเผาอย่างไรนะครับคือทางราชการไม่ได้ห้ามที่จะไม่ให้ท่านเผาเพื่อทำการเกษตรเพราะเข้าใจในวิถีชีวิตในการที่จะต้องดำรงชีวิตหาเงินหาทองอะไรต่างๆแต่ว่าเรามาบริหารจัดการการเผาให้ถูกวิธีให้ถูกระบบเพื่อที่ไม่เกิดการเผาที่ เกิดพร้อมกันและเกิดปริมาณหมอกควันที่มากมันก็จะทำให้ภาพรวมเราเสียหายเป็นผลเสียต่อชื่อเสียงของ ชุมชนหมู่บ้านเราเป็นผลเสียต่อสุขภาพ อาการเจ็บคออาการเจ็บตาแสบตาต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถควบคุมปริมาณการเผากับควบคุมค่าปริมาณหมอกควันอยู่ใน เกณฑ์มาตรฐานอยู่ฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่เหลืออีก10วันก็อยากจะขอร้องนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับภาคประชาชนภาคด้านการเกษตรด้านอะไรต่างๆช่วยกันบริหารจัดการการเผาโดยประสานงานกับทางอำเภอทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับว่าเราจะ บริหารจัดการการเผาของเราเพื่อไม่ให้เกินค่าเฉลี่ยมาตรฐานนี้อย่างไร
สมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีจัดกิจกรรมประชุมประจำเดือนมีนาคมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมจัดการประชุมชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านเหนือสามัคคีเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนางเรือนมูลบุญมากประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านเหนือสามัคคีและนายสมเกียรติสุริยาประธานชุมชนบ้านเหนือสามัคคีจัดประชุมประจำเดือนมีนาคมซึ่งในการประชุมประจำเดือนมีนาคมของชมรมผู้สูงอายุในครั้งนี้ได้จัดขึ้นพร้อมกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ มีการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ การร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้น กิจกรรมช่วงเช้าประกอบไปด้วยกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิ จากนั้นเป็นการพูดคุยในเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงฤดูร้อนของผู้สูงอายุ การตรวจสุขภาพวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง โดยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น ปิดท้ายด้วยการร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน
ประธานชุมชน 20 ชุมชน ร่วมกับชาวชุมชนร่วมใจ ออกพัฒนาลำเหมืองสาธารณประโยชน์ในชุมชนร่วมใจ คืนความสวยงามแก่แหล่งน้ำในชุมชนค่ะ
นายสุนทรสันทศิริประธานคณะกรรมการพร้อมประธานชุมชนทั้ง 20 ชุมชน ร่วมกับคณะกรรมการชุมชนร่วมใจนำโดยนายเปงอินลวงประธานชุมชนร่วมใจ พร้อมลูกบ้านและแรงงานต่างด้าวผู้เข้ามาอาศัยอยู่ในชุมชนร่วมใจ พร้อมลูกบ้านชาวกะเหรี่ยงจำนวน 60 คน ร่วมกันออกพัฒนาลำเหมืองสาธารณะในชุมชนร่วมใจ อันเนื่องมาจากปัญหาเศษวัชพืชและเศษขยะได้กีดขวางเส้นทางน้ำในลำเหมืองสาธารณะ จนทำให้เกิดมลภาวะ และก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชน ดังนั้นทางคณะกรรมการชุมชนร่วมใจ จึงได้มีความคิดเห็นตรงกันในการร่วมมือออกพัฒนาลำเหมืองสาธารณะ โดยร่วมกันเก็บขยะกำจัดวัชพืชในลำเหมืองสาธารณะ ที่กีดขวางเส้นทางน้ำเพื่อให้ลำห้วยกลับมาสวยใสเป็นแหล่งน้ำที่สวยงามของชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะทำงานดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นพนักงานเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดนายกันกันนิน รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุมพร้อมด้วยนายรักพงษ์บุญสิริ ปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายกองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่าง กองการศึกษา กองช่างสุขาภิบาล กองวิชาการและแผนงาน กองสวัสดิการและสังคม เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยระเบียบวาระการประชุมว่าด้วยเรื่องของการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบส่วนต่างๆ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 4 เมษายน 2557 ที่จะมีการเปิดรับสมัครผู้เข้าสอบบรรจุเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอดนายกันกันนิน รองนายกเทศมนตรี ได้ฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ให้บริการครั้งนี้ ว่าในการให้บริการแก่ผู้ที่มาสมัครนั้น ควรให้บริการอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส และให้ข้อมูลโดยละเอียดและถูกต้องสะดวกสบายให้มากที่สุด เพราะคาดว่าการเปิดรับสมัครครั้งนี้จะมีผู้เข้ามาสมัครมากกว่าถึง 1,000 คน และฝากถึงผู้ที่จะมาทำการสมัครในครั้งนี้ให้ศึกษาข้อมูลและจัดเตรียมเอกสารมาให้ครบถ้วนเสียก่อนที่จะมาทำการสมัคร ซึ่งในการสมัครสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเทศบาลนครแม่สอด ที่สำคัญต้องมายื่นใบสมัครด้วยตนเองเท่านั้น
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ คนร้ายยิงตำรวจที่อำเภอพบพระค่ะ
พันตำรวจเอกอำพลวงใหญ่รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากลงพื้นที่กิโลเมตรที่ 39 บ้านคีรีน้อยตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากเพื่อตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุหลังจากที่มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนยาวยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายจนได้รับบาดเจ็บคือร้อยตำรวจตรีควรเครือวงถูกยิงเข้าบริเวณมือและดาบตำรวจสายชนนาราเลิศถูกยิงบริเวณหัวไหล่ได้รับบาดเจ็บขณะตั้งจุดตรวจสกัดบริเวณถนนสายอำเภอพบพระถึงอำเภออุ้มผางจากการตรวจสอบพื้นที่ครั้งนี้พันตำรวจเอกอำพลได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดทำให้พบหัวกระสุนปืนอาก้าจำนวน5ปลอกพันตำรวจเอกอำพลกล่าวว่าได้มีการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนอาก้ายิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและพบปลอกกระสุนปืนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เก็บหลักฐานไว้ไปตรวจสอบต่อไปส่วนสาเหตุนั้นน่าจะมาจากเนื่องจากทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้มีคำสั่งให้ตำรวจปราบปรามเข้มงวดเรื่องยาเสพติดและแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองรวมทั้งสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ผลประโยชน์จึงได้มีการตั้งจุดสกัดทุกชั่วโมงและอาจจะทำให้ขัดผลประโยชน์กับขบวนการค้าสิ่งผิดกฎหมายก็เป็นไปได้และจากนี้ไปจะมีการระดมกำลังค้นหาผู้กระทำผิดตามหมู่บ้านต่างๆสำหรับพื้นที่เกิดเหตุโดยรอบพบว่าคนร้ายใช้พื้นที่เนินสูงข้างถนนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรก็ดีฝ่ายความมั่นคงจังหวัดตากแจ้งว่าพื้นที่สายอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภออุ้มผางมีการตั้งจุดตรวจสกัดของเจ้าหน้าที่มากมายตั้งแต่จุดตรวจบ้านแม่กุตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจุดตรวจบ้านเจริโคตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจุดตรวจบ้านห้วยนกแลจุดตรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนปภ.ตากจุดตรวจกิโลเมตรที่ 48 บ้านรวมไทยพัฒนาจุดตรวจตำรวจภูธรภาค 6 และจุดตรวจของตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 อำเภอแม่สอดซึ่งพื้นที่ 2 อำเภอนี้มีจุดตรวจมากมาย
นายวานิชวงศ์ธนสารสินเดินทางไปมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลแม่สอดไว้ใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ
ที่ห้องประชุมรัตมณีอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด นายวานิชและนางเง็กวงธนสารสินได้เดินทางมามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลแม่สอด ได้แก่เครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมปริมาตรและความดันจำนวน1เครื่อง มูลค่ากว่า 850,000 บาท โดยมีนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด และคณะผู้บริหารทำการรับมอบ เครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมปริมาตรและความดันนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความทันสมัยและมีความจำเป็นต่อผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันในปัจจุบันผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอดมีจำนวนเพิ่มขึ้น ซึ่งมีความต้องการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน อาทิเช่น เตียงไฟฟ้า3ไกสำหรับผู้ป่วยวิกฤต 2. เตียงสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยวิกฤต 3. ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ 4. เครื่องติดตามการทำงานของหัวใจ 5. เครื่องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ 6. เครื่องให้สารน้ำทางกระบอกฉีดยา 7. เครื่องควบคุมอุณหภูมิผู้ป่วยวิกฤต 8. เครื่องช่วยหายใจ ชนิดควบคุมปริมาตรและความดันเป็นต้น หากท่านใดมีความประสงค์จะบริจาคทรัพย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลแม่สอดโทรศัพท์ 055531224 055531229 และเบอร์โทรศัพท์ 055542337
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
တုံညာကလွဲပြီးဘာတစ်ခုမှမရှိခဲ့ရှိစဖို့ခက်ခဲငါရဲ့ပန်းနိုင်လေအခုတော့အားလုံးပျက်စီးသွားပြီပဲကြိုးစားပြီးချော်ပြန်လဲငါတရှုံးနေပဲအိမ်မက်တစ်ခုလိုရွယ်နေနေစေ။
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านอยู่ขณะนี้ วันนี้ทางรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านของเราอยากจะนำคุณผู้ชมได้มาเรียนรู้ภาษาพื้นบ้านในแนวของบทสนทนา เช่นวันนี้นั้นอยากจะขอนำเสนอว่า จนอ อาชัยมิชีรอบูซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่าผมไม่มีเวลาแล้ว หรือว่าผมไม่มีเวลา ในบทสนทนาบทนี้ก็จะรู้สึกจะยาวนิดนึงแต่ว่าการออกเสียงคุณผู้ชมลองฝึกพูดดูมาคิดว่าคงไม่ยากแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีโอกาส หรืออยากจะเรียนรู้ภาษาพื้นบ้านก็ลองนำไปใช้ดูลองนำไปฝึกพูดดูแล้วคุณผู้ชมก็จะเกิดความชำนาญในการใช้ภาษาพื้นบ้าน ของเราได้อย่างดีๆดังนั้นวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าเมงกลาวะสวัสดีครับ
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง ขอความร่วมมือป้องกันไฟป่าและงดเว้นการเผาวัชพืช ในช่วงฤดูแล้งของทุกปี จังหวัดตากจะประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรง และจากการเผาวัชพืชของเกษตรกรเป็นประจำทุกปี ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชน รวมทั้งมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน จึงใคร่ขอความร่วมมือในการงดเว้นการจุดไฟในป่าทุกกรณีโดยเด็ดขาด รวมทั้งควบคุมการเผาวัชพืช หากมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูก จะต้องมีการทำแนวกันไฟ และควบคุมการเผาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ลุกลาม หากพบเห็นไฟไหม้ป่า หรือไฟไหม้ในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ ขอให้ช่วยดับ หรือแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่า หรือโทรสายด่วน 1784 และ 1362 หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 15 ปี ปรับไม่เกิน 150,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
รณรงค์หยุดเผาขยะเพื่อลดปัญหาหมอกควัน ลดปัญหาสุขภาพ ลดอุบัติเหตุ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หยุดลักลอบจุดไฟเผาเศษหญ้าแห้งเศษขยะในชุมชนหมู่บ้านและตามถนนหนทางต่างๆรวมทั้งริมข้างทางรถไฟโดยเด็ดขาดเพราะจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหาหมอกควัน
โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ คนในชุมชนควรช่วยกันสอดส่องดูแล เฝ้าระวัง หรือเตือนยับยั้ง อย่าให้จุดไฟเผาไร่ เผาขยะ หรือจุดไฟเผาป่า สำนึกถึงส่วนรวมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ประกาศโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้กำหนดการเปิดรับสมัครนักเรียนในปีการศึกษา 2557 เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยมีการจำหน่ายใบสมัครและรับสมัครณโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2557 โดยแบ่งเป็น 3 ประเภทดังนี้ ประเภทโควต้า รับสมัครวันที่ 17-21 กุมภาพันธ์ 2557 ประเภทความสามารถพิเศษ รับสมัครในวันที่ 20 และวันที่ 21 มีนาคม 2557 ประเภทนักเรียนทั่วไป รับสมัครในวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2557 และนักเรียนทุกประเภทจะทำการสอบพร้อมกันในวันที่ 30 มีนาคม 2557 ประกาศเทศบาลนครแม่สอด รับสมัครสอบแข่งขันบุคคลเพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด พ.ศ. 2557 จึงประกาศรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด จำนวน 22 ตำแหน่ง 30 อัตรา ผู้ประสงค์จะสมัครสอบให้สมัครสอบแข่งขันได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2557 ถึงวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2557 ในวันและเวลาราชการ ณ อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ได้จัดบรรพชาสามเณรและธรรมจารินี ภาคฤดูร้อนประจำปี 2557 รุ่นที่ 4 ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 20 เมษายน 2557 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยรับสมัครนักเรียนชายและหญิงอายุตั้งแต่ 9 ปีขึ้นไปประมาณ 190 คน โดยมีพิธีบรรพชา ณ สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2557 ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087-821-7245 และ 083-778-4016 ประกาศ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตร รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ศูนย์การเรียนรู้ จังหวัดตาก เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยวิธีการเรียนการสอนโดยคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชา เดินทางมาสอนโดยตรงที่ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนสรรพวิทยาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในการนี้ศูนย์การเรียนรู้จังหวัดตากแม่สอด ได้เปิดทำการรับสมัครนักศึกษาใหม่รุ่นที่ 8 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2557 ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในวันเสาร์และอาทิตย์ ณ สถานที่รับสมัครโรงเรียนสรรพวิทยาคม อาคาร 2 ห้อง 228 และ 238 ติดต่อผู้ประสานงานคุณน้อย โทร 081-043-4498 ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สถานที่รับสมัครณเทศบาลนครแม่สอด กองวิชาการ ติดต่อผู้ประสานงานคุณแววดาว โทร 090-458-6355 ขอเชิญร่วมงานการอบรมสัมมนาเรื่อง ก้าวรุกตั้งรับสู่ประชาคมอาเซียน บทบาทท้องถิ่นไทย การเตรียมความพร้อม การจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด และท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด ในวันที่ 19 20 และ 21 มีนาคม 2557 ณ ศูนย์กลางการแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หรือศูนย์โอท็อป ในครั้งนี้ท่านจะได้พบกับการแสดงสินค้าอัญมณีแห่งเอเชีย งานแสดงสินค้าโรงงานราคาถูก Factory Outlet และการจัดนิทรรศการอาเซียนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด และท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด โรงเรียนสรรพวิทยาคม เปิดจำหน่ายใบสมัครล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ห้องวิชาการ ทั้งห้องเรียนพิเศษ MP MEP Smart และห้องเรียนทั่วไป โดยจะเริ่มเปิดเรียนทุกระดับชั้นในวันที่ 16 พฤษภาคม 2557 ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sappha.moe.go.th หรือโทร 055-531-094 ต่อ 102 ห้องวิชาการ โรงเรียนสรรพวิทยาคม ประกาศสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก กำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี 2556 ท่านสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2556 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2557 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือยื่นแบบผ่านเว็บไซต์สรรพากร www.rd.go.th ตลอด 24 ชั่วโมง จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2557 เวลา 22 นาฬิกา